สวัสดีครับผมมาอยู่กับผมกับที่เกม LINE Rangers กันเองเช่นเคยนะครับอ่ารับตั๋วกาชาสักหน่อยก็แล้วกันนี่นะครับอ่าในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดตู้เพิ่มโอกาสมูนเยลลี่ก่อนที่จะหมดก็แล้วกันนะครับ อ่าหมดเวลานะครับ ก็อัดตอน วันอาทิตย์นะครับแต่ว่าคลิปเนี่ยไม่รู้นะครับจะได้ลงวันไหนเนาะอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาเปิด สักหน่อยก็แล้วกันนะครับเปิดหมดทุก ไอ ดี เลยนะครับนะ ว่าจะได้ตัวของมูนเยลลี่มาหรือเปล่านะก็แบบโออยากได้มากนะครับสำหรับ ไอ ดี หลักเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราไปรับ ruby กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะว่าจะ ได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ruby นะครับจบลีกเพชรสามนะครับโอเคนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยแล้วนะครับผมสำหรับ ไอ ดี หลักนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับสิบตัวกาชานะครับส่วน ruby ก็น่าจะเก็บยาแล้วล่ะนะครับ คงจะไม่เปิดอีกรอบแล้วล่ะเอาไว้ไปเปิดแบบ หากันอีกทีก็แล้วกันเราเน้นแบบเก็บ ruby ไป เปิดเกียร์คริสต์มาสน่าจะดีกว่านะครับ อ่ะโอเคมารอบแรกนะครับจะได้หรือเปล่านะครับผม สำหรับมูนเยลลี่นะครับ ก่อนจะหมด เพิ่มโอกาส อ่าเพิ่มโอกาสครั้งหน้าเนี่ยก็น่าจะมาอยู่นะครับถ้าไม่มี ตัวธาตุแสงมาหรือธาตุมืดมาอีกนะครับก็น่าจะมีตู้แบบ อ่าตู้มูนเยลลี่นะครับเพิ่มมาอีกนะโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ได้มาอีกเฉยเลย โอ้โห แบบโอ้โหก็เป็นตัวใหม่อยู่นะ แต่ไม่ใช่ใหม่เป็นมูนเยลลี่อ่ะมันเอาเป็นบราวมาให้โอ้โห อ่ะเราขอ รอบนี้ก็แล้วกัน ขอตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาแซลลี่ก็ได้หรือจะเอาเป็นมูนเยลลี่มาให้ก็ดีนะครับผมคืออยากได้มากนะถ้าได้มาก็จะเล่น stage ระดับ โอ้โหไม่ได้อะ ถ้าได้มาก็จะเล่น stage ระดับยากและง่ายขึ้นนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไร เฮ้ยเซ็งเป็ดเลยนะครับมันเปิดไม่ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามา เข้าดูตัวใหม่เลยนะครับนี่นะก็โอ้โหเปิดได้มาทำไมก็ไม่รู้เราแบบมีแล้วแหมให้ตายเฮ้ย เฮ้ยโอเคก็ไม่เป็นไรถ้าได้มาก็เอาไปแบบใช้ buff วิ่งก็แล้วกัน เออให้มันแบบไม่ใช่ buff วิ่งสิให้มันเอาไปแบบเล่น stage วิ่งแล้วก็ buff คะแนนขึ้นอ่านะครับประมาณนั้น อ่าเดี๋ยวเราก็รับคะแนนเอ้ยไม่ใช่รับ ruby สมุกสะสมกันแล้วกันนะครับก็ น่าจะได้เยอะอยู่นะเพราะว่าผมอัพมาเยอะแล้วโอเคไป นี่นะครับก็ได้สามสิบห้า ruby นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับตั๋วกาชา ตัวเพิ่มโอกาสสำหรับมูนเยลลี่จะได้ไหมเนี่ย มาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ที่สองนะครับผม จะได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะก็ เอาแบบ ขอแบบห้าใบมานะ <laughs> จะได้ไหมเนาะนี่โอเคเรามารับเลยดีกว่านี่นะครับ ตั๋วกาชานะอ่า รับไป จะได้ไหมหรือเปล่าเนาะสำหรับ ไอ ดี สองก็อยากจะได้นะ ถ้าได้มาก็จะได้เล่นแบบ stage ระดับง่ายขึ้นมากๆนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เออ ไม่ซีเรียสนะครับ ไอ ดี สองก็แบบมีตัวโหดๆเยอะแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวมาลองสุ่มรอบแรกเลยดีกว่านะครับ จะได้หรือเปล่า ห้าตัวกาชามารอบแรกก็เฟียวได้นะ มูนเยลลี่เอ๋ย ขอร้องมาที่เหอะ น่าจะเปิดกันอีกรอบก็เป็นจะเป็นแบบ อ่า stage event วิ่งจบก็แล้วกันนะครับ นะ ถ้าแบบเปิดคลิปนี้หมดนะครับ เราเปิดกันอีกทีก็จะเป็น stage event วิ่ง stage event วิ่งจบ อ่า ปึ๊บ นั่นไม่ได้ว่ะ มา รอบต่อไปรอบที่สอง ขอหน่อยนะ มาเถอะนะ อยากจะได้ <laughs> อยากจะได้นะ เห็นคนอื่นได้อ่ะ เออ เห็นคนอื่นได้ก็แบบอยากได้บ้างนะ แบบคนอื่นแบบว่า เอ้ย ออกง่ายนะ แต่สำหรับผมแม่งออกโคตรยากเลย <laughs> เดือนนี้แบบออกโคตรยากเลย แบบทุก ไอ ดี แม่งไม่ได้เลยนะครับ นะ ก็แบบ เออ อย่าเพิ่งท้อใจนะ เรายังมีลุ้น อีกทีก็ stage event วิ่งจบนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราต้องลุ้นดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่ามานะครับผมปึ๊บ จะได้ไหม ไอ ดี สองปึ๊บ ได้เป็นแชมเปญนะครับ ก็เก็บไว้เป็น พี ร้อยก็แล้วกันนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิด ไอ ดี ถัดไปด้วยเนาะ เปิดหมดทุก ไอ ดี เลย อ่า ก่อนที่เราจะไปเปิด เราต้องมารับ ruby กันก่อน อ่า ไอ ดี สองได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบ ruby นะ ก็จบลีกเพชรสองนะครับ โอเค ไปเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยดีกว่านะครับผม ไป เรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ที่สามนะครับ ก็รับ ห้า ตั๋วกาชาจากล็อกอินนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเราไปรับกล่องที่ ไปรับของที่กล่องของขวัญก็แล้วกัน ไป เดี๋ยวเราไปรับเลย <laughs> ไอ ดี สามก็อยากจะได้มากๆอยู่นะ สำหรับตัว ป่วนๆโหดๆแบบนี้เนาะ เออ ไอ ดี สามมันก็แบบตัวค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป รับเลย มา ที่กล่องของขวัญเนาะ ห้าตั๋วกาชา อ่า ถ้าได้มานี่โอ้ดีมากเลยอ่ะ มันจะเล่นแบบทั้ง stage ระดับยาก พี วี พี Guild War อะไรเงี้ย มันก็แบบจะเล่นแบบ สนุกขึ้นอ่ะ ถ้าได้มาเออ เนาะ <laughs> แต่เราขอหน่อย ตั๋วกาชาห้าใบ สิบใบเนี่ย มาหน่อยนะ <laughs> อยากได้อยู่เด้เฮ้ย เอามาหน่อย เห็นคนอื่นเปิดได้เลยอยากได้ได้มากเลยอะ เร็วๆ ขอมาก็จัดให้หน่อยนะ จี เอ็ม เอ๋ย ขอร้องมาหน่อย กระพริบตามาแล้ว กระพริบตา คลายออกมาปุ๊บ แล้วกลายเป็นอะไรเอ่ย ขอมูนเยลลี่ โอ้ย ไม่มาอีกแล้ว มูนเยลลี่แหม เฮ้ย มูนเยลลี่ มูนเยลลี่ ขอหน่อย มาหน่อย มาหน่อย อยากจะได้นะ ฮัลโหล มาหน่อยเร็ว ปึ๊บ จะได้ไหม พริบตาแล้วคายคายแล้วไงคายแล้วก็คายเป็นมูนเยลลี่ซี่ฮัลโหลปั๊บมาโอ้ไม่มาว่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรับรูบี้ ที่ พี วี พี กันละกันนะครับ ไอ ดี สามจะจบลีกอะไรโอเคเราไปรับเลยดีกว่าเนาะ ก็จบลีกอยู่ที่ท้องหนึ่งนะครับได้หนึ่งร้อยรูบี้เนาะก็น่าจะเก็บ ทุกรูบี้ทุก ไอ ดี แล้วล่ะนะรูบี้เนี่ยเก็บไว้แล้วนะครับ เปิดก็น่าจะเปิดอีกทีก็แค่ตั๋วกาชานะสำหรับตัวของมูนเยลลี่นะครับโอเคเราไปเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยดีกว่านะครับก็คือต่อ มาต่อกันที่ ไอ ดี สี่นะครับ อ่ะก็อยากจะได้อยู่นะเออคือมาเถอะนะนี่เออแบบ ไอ ดี ไหน ไอ ดี หนึ่งก็พอใจแล้วอ่ะเออภูมิใจแล้ว นะเออเห็นคนอื่นได้เนี่ยอยากได้แหม มาหรือผมเปิดผิดจังหวะวะ เดี๋ยวผมเปิดถูกจังหวะอีกรอบนึงก็น่าจะเป็น stage event วิ่งแล้วกันเดี๋ยวเราเอาไว้แบบลุ้นดูนะครับว่าตอนนั้นผมจะเปิดได้หรือเปล่านะส่วนมากผมก็เปิดได้ตอนนั้นเนาะโอเคมา รอบแรกจะได้หรือเปล่า สำหรับ ไอ ดี สี่นะครับก็มียี่สิบตั๋วกาชาโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดหมดเลยก็แล้วกันนะครับ มารอบแรกจะได้หรือเปล่าขอร้องเถอะห้าตั๋วกาชาก็เฟี้ยวได้นะขอร้องมาทีเถอะมาเร็วก็ได้แบบเร็วๆเลยนะครับ มาขายมาแล้วยังไงขอร้องเถอะมาหนึ่ง ปึ๊บ ไม่มาหนึ่ง โอเคก็ เฮ้ยเกลือ <laughs> มาอีกสักรอบนะครับ ขอร้องเถอะมาทีเฮ้ยอยากจะได้มากๆเลยแหม มา มูนเยลลี่มูนเยลลี่ อย่าให้ไปถึงเปิดตอนนั้นเลย stage event วิ่งจบอ่ะ จึ๊บโอ้ย เทพปรายูนอีกแล้ว อ่ะก็ไปเปิดอีกรอบนะครับผม เน้นเปิดตั๋วกาชา รูบี้เก็บไว้เปิดเกียร์ มาไหม ฮึบโอ้ยไม่มาว่ะ ห้าใบสุดท้ายจะได้ไหมเนี่ย เอ้ย สงสัยดวงผมจะหมดแล้วมั้งเนี่ย อืม หรือว่าเราต้อง รอแบบดวงมาตอนที่ stage event วิ่งจบ <laughs> ปึ๊บได้ไหมโอ้ยแชมเปญ โอเคไม่ได้อ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับบ๊ายบาย